ครับผมบ่าวเอมาแล้วครับ มื้อนี้บ่าวเอจะพาพี่น้องมาตักแหนแดงให้ปลากินเด้อครับเด้อ นี่คือบ่อแหนแดงครับ มี 2 บ่อขนาดความกว้างนะครับ2เมตร80ความยาว4เมตร80นะครับผม ส่วนบ่อนี่นะครับความยาว5เมตร ความกว้าง2เมตร80ครับผมมีอยู่2บ่อนะครับแหนแดงไมโครฟิลล่าครับผม นี่ครับอุปกรณ์ตักของบ่าวเอ ก็คือจะเป็นตัวนี้นี่เข่งขับบุญนะครับครับ ตักใส่คูถังครับ ฟูดีครับ สวยงามครับพี่น้อง เดี๋ยวครับผู้ใดอยากหูวิธีการเตรียมบ่อแหนแดงนะครับ วิธีการเลี้ยงแหนแดงจังไดเดี๋ยวบ่าวเอจะมา เฮ็ดคลิปนะครับ เฮ็ดคลิปแนะนำนะครับผม นี่ครับพี่น้องครับเต็มคูแล้วครับเดี๋ยวบ่าวเอสิพาไปให้ปลาครับผม ไปกันเลยครับ นี่ หยุมเลยครับหยุมแล้วก็หว่านลงไปเลยครับ เมืองปลาเขาสิมากินบ่ พูนมาแล้วครับมาแล้ว ปลากินพืชเด้อครับเด้อ ปลากินพืช ส่วนมากจะกิน แหนแดงนะครับ กินพืชเป็นอาหารกินหญ้ากินผักบุ้ง กินเศษฟางนะครับเพิ่นจะกินเป็นอาหารนะครับ มาแล้วครับพี่น้อง เบิ่ง กำลังไล่ตอดกินแหนครับบุบับบุบับบุบับเลยคุณ ปลาตรงนี้นะครับย้ำนักย้ำหนานะครับ ว่าเป็นปลากินพืชนะครับปลากินพืชได้แก่ปลาชนิดใดแน่ก็คือ เอาคร่าวๆเนาะครับเนาะที่จริงมันก็มีหลายหลายสายพันธุ์หลายชนิดครับก็มีปลานิล ปลาตะเพียน ปลาทับทิม ปลาในปลาสลิดนะครับผม ปลากระเดิดก็กินพืชด้วยกันครับผมนี่ ปลายี่สกหมู่นั่น นะครับผม นะครับ นี่ครับเขากินอยู่ครับเดี๋ยวหอดมือ ปั๊บหอดมือแรงนะครับเมดนะครับผมเขาสิทยอยกินนะครับเขาบ่ได้กินแบบบุมบัมบุมบัมคือเฮาให้หัวอาหารเม็ดนะครับ เขาสิทยอยกินสวบกินสวบกินนะครับเพราะว่าแหนแดงแหนแดงมันดอกไงไหมครับดอกฟูครับพี่น้องเนี่ย ดอกเพิ่นฟูเด้อ ต้องใช้เวลาเนี่ย นะครับเพราะว่าปลาเฮากับโตบ่ทันได้ใหญ่ปานใด พูนพี่น้อง นี่แหละครับเลี้ยงไว้เพื่อเป็นอาหารปลาลดต้นทุนนะครับผม แล้วถ้าถามว่าเลี้ยงแบบนี้ปลาสิใหญ่บ่ ใหญ่ครับโตคือกันครับแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาแน่จักหน่อยนะครับ จะแตกต่างจากการเลี้ยงขุนหัวอาหาร อย่างเดียวนะครับถ้าเลี้ยงขุนหัวอาหารอย่างเดียวเขาจะใหญ่ไวโตไวนะครับแบบนั้นเขาเลี้ยงไว้เพื่อ เป็นในการขายนะครับเนาะเลี้ยงไว้ในเชิงพาณิชย์นะครับเลี้ยงไว้สำหรับขายขุนขายนะครับอันนี้ก็คือจะเลี้ยงไว้เป็นแหล่งอาหารสำหรับครอบครัวครับ เฮาก็เลยต้อง ลดต้นทุนแหน่จักหน่อยนะครับ สิซื้อแต่หัวอาหารให้หลายมันก็หัวอาหารซุมื้อนี้ราคาแพงครับพี่น้องครับ ก็ฮู้ๆกันอยู่เนาะครับเนาะ ก็เลยหาวิธีการลดต้นทุน หัวอาหารก็ให้บ้างเป็นบางเวลาเป็นบางครั้งบางครั้งคราวนะครับยามเฮามีหัวอาหารเฮาก็ให้แหน่แต่ว่าก็บ่ได้ให้หลายนะครับหลักๆจะให้กินแหนแดงครับ กับตรงพูนน่ะจะเฮ็ดแซนด์วิชไว้ แซนด์วิชคืออีหยังหลายท่านอาจสิสงสัยแซนด์วิชก็คือ เขาเอิ้นให้มันดูดีซื่อๆดอกครับเพราะว่าเฮาเฮ็ดเป็นสั้นๆเหมือนขนมสั้นเหมือนแซนด์วิชนะครับก็คือจะเอาฟางมาวางไว้แล้วก็ทับถมด้วยปุ๋ยคอกมูลสัตว์นะครับขี้วัวขี้ควายแล้วก็เอาฟางสลับกันไปกันมานะครับ เพื่อที่จะให้มันเปื่อยไปจะได้เป็นอาหารปลานะครับผมปลากินพืชของเราจะกินพวกเศษฟางเน่าพวกปุ๋ยคอกนะครับที่ผ่านการหมักไปนะครับ ก็จะเป็นอาหารให้ปลากินนะครับ นี่แหละครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้บ่าวเอบ้านสวนโฮมฮัก channel นำเด้อครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ